พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันอังคารที่ 14 มีนาคม คริสตศักราช 2023 คำพยานชีวิตโดยคุณคามาโช เดลาลูส อามันโด ฟลอริดา สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่องคำสัญญาของพวกเรา อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมโรมบทที่ 8 ข้อ 31 ถึง 39 และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมโรมบทที่ 8 ข้อ 35 แล้วใครจะให้เราทั้งหลายขาดจากความรักของพระคริสต์ได้เล่า จะเป็นความทุกข์หรือความยากลำบาก หรือการเคี่ยวเข็ญ หรือการกันดารอาหาร หรือการเปลือยกาย หรือการถูกโพยภัย หรือการถูกคมดาบหรือ คุณคามาโชเดลาลูสอามันโด เป็นพยานว่า
ผมกระตือรือร้นอย่างมากที่จะพูดคุยโทรศัพท์กับครอบครัวในเม็กซิโก เพราะตอนนี้ผมต้องโทษในเรือนจำและมีสิทธิ์ที่จะใช้โทรศัพท์อย่างจำกัด ภรรยาของผมไม่ว่างในเวลาที่ผมโทรศัพท์ไปหา แต่ผมก็ยังได้พูดคุยกับคุณพ่อ คุณแม่ของผม ลูกชายของผม และสุดท้ายคือลูกสาวของผม ขณะที่ผมกำลังพูดคุยโทรศัพท์กับลูกสาว ผมสังเกตเห็นความผิดปกติในน้ำเสียงของเธอ ในทันใดนั้น เธอก็เริ่มร้องไห้และพยายามที่จะบอกกับผมว่า ปลาที่ผมให้เธอในวันเกิดของเธอนั้นตายแล้ว ผมพยายามปลอบใจเธอและอธิบายว่าทำไมเรื่องนี้จึงเกิดขึ้น แต่เธอไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้อีก เธอตอบกับผมง่ายๆว่า หนูไปแล้วนะคะพ่อ ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ หลังจากวางสาย ผมก็กลับไปที่ห้องขัง ผมรู้สึกเสียใจมาก เพราะผมรักลูกสาวของผมมากเหลือเกิน จิตใจของผมแตกสลายเมื่อได้ยินเสียงเธอร้องไห้ เมื่อผมเริ่มอ่านพระคัมภีร์ ผมตระหนักว่า เราทุกคนอ่อนแอเพียงใด แต่ในขณะเดียวกัน ผมขอบคุณพระเจ้าเสมอสำหรับพระสัญญาในพระคัมภีร์โรมบทที่ 8 ข้อ 38 ถึง 39 ที่กล่าวว่า ไม่มีสิ่งใดแยกเราจากความรักของพระเจ้าในพระคริสต์ได้ เรารู้ว่าพระเจ้าจะทรงห่วงใยเราเสมอ เพราะความรักที่ไม่มีเงื่อนไขของพระเจ้าคือสายสัมพันธ์และคำสัญญาที่ทรงมีให้กับเรา ข้อคิดสำหรับวันนี้ จงดูเถิดพระบิดาทรงโปรดปรานความรักแก่เราทั้งหลายเพียงไร ที่เราจะได้ชื่อว่าเป็นบุตรของพระเจ้า และในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐานผู้ต้องขังและครอบครัว ข้าแต่พระเจ้า เมื่อร้องทูลต่อพระองค์ ขอทรงให้ความมั่นใจแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายถึงพระสัญญาของพระองค์ว่าไม่มีสิ่งใดจะแยก ข้าพระองค์ทั้งหลายจากความรักอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ได้ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ